นี่มาดูครับ ขัดโคมไฟหน้ากันครับ หมองเลยครับผม ดูฝั่งนี้นะครับ แล้วอีกฝั่งนะครับ วันนี้จะทำการพ่นสีสเปรย์ครับ มาลองดูกันว่าจะดีแค่ไหนครับ เดี๋ยวดูสเปรย์กันนะครับ สเปรย์ตัวนี้ซื้อจากลาซาด้าครับ ยี่ห้ออะไร แกสซันนะครับ100 กว่าบาทเองครับ ลองดูครับ นี่ครับ ผมใช้กระดาษทรายขัดแล้วครับเมื่อกี้ใช้เบอร์ 1,200 กับ 2,000 ครับ มีแค่นี้ครับ นี่ครับ แล้วก็พอขัดแล้วมันจะ แบบนี้ครับ เรียบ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 แบบนี้ครับ มันขุ่นมัวครับ แล้วก็ เราจะลืมเอากระดาษนะครับ มา แปะไว้ขอบขอบขอบด้วยนะครับ ดูนะครับ เพื่อกันอย่าให้สเปรย์โดนสีรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับเดี๋ยวดู กันนะครับ ดูครับ ชั้นแรกครับผม เอาบางๆก่อนนะครับ เป็นสเปรย์ที่แห้งช้านะครับ ช่องพ่นทีอันนี้ที เดี๋ยวลองดูอีก2 ครั้งก่อนนะครับ ในครั้งแรกแล้วก็ตากไว้ประมาณ10 นาทีครับให้มันแห้งก่อนนะครับ มาพ่นรอบ2ครับผม บางๆนะครับ อุด ปิดจมูกนะครับ เข้าปากขมเลย คล้ายๆเลกเกอร์นะครับความรู้สึกครับ โอเคครับผม รอบ2นะครับ โอ้โหหอมเลยครับ ถือว่ารอบนี้จะไม่ค่อยเวลนะครับ น่าจะพ่นห่างอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูครั้งสุดท้ายครับผม อันนี้เมื่อกี้ครับ พ่นครั้งที่3นะครับนะ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ อาการหมองเป็นเม็ด ผิวส้มหายไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวขออีกครั้งนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับดูครับเป็นผิวส้มเยอะครับตรงนี้ น่าจะเป็นค่อนข้างหนาเกินไปครับก็ส่วนด้านล่างนี้เริ่มเวลแล้วครับ ด้านล่างเริ่มเวลแล้วครับ เดี๋ยวตากแดดไว้สักพักก่อนนะครับ